สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์ใจชื้น หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน สังกัดกองสวัสดิการสังคมอบต.หนองตูมนะครับ วันนี้ก็ อบต.หนองตูมเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่ได้จ้างงานคนพิการนะครับ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำ ภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานนะครับสำหรับภารกิจหน้าที่ก็คือทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางนะครับ น้ำ ไฟนะครับ แล้วก็ อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทั้งด้านสุขภาพกายสุขภาพใจ คนทุกช่วงวัย นะครับ แล้วก็ ดูแลเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุสงเคราะห์ผู้ยากไร้ จะเห็นได้ว่าเรามีศูนย์บริการคนพิการตำบลหนองตูม มีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ นี่คือตัวอย่างภารกิจหน้าที่ของอบต.หนองตูมนะครับ จะเห็นได้ว่าได้รับดูแลเกี่ยวข้องกับคนทุกช่วงวัยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Merin Pan-ai เป็นผู้พิการทางการเห็น ปีนี้ดิฉันได้รับการสนับสนุนการจ้างงานมาเป็นปีที่ 6 บริษัทที่สนับสนุนการจ้างงานคือบริษัทแคทแวนแมเนจเมนต์จำกัด ดิฉันมาทำงานในตำแหน่ง ผู้ช่วยพนักงานธุรการกองสวัสดิการสังคม อบต.หนองตูมค่ะ
ให้น้องเมย์ครับเล่าเกี่ยวกับงานรับผิดชอบว่าทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักๆของดิฉันก็จะมี เขียนรายการทะเบียนหนังสือรับและหนังสือส่งภายในกองสวัสดิการสังคมนะคะ ซึ่งหนังสือรับหนังสือส่งก็จะมีทั้งหนังสือรับภายนอก หนังสือรับภายใน หนังสือส่งภายนอก และหนังสือส่งภายใน ทำหน้าที่นำเอกสารใส่แฟ้มเสนอเซ็น และนำไปให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่รับผิดชอบงานนั้นๆเซ็น ซึ่งกองสวัสดิการสังคมก็จะมีเจ้าหน้าที่สองฝ่ายคือ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์และฝ่ายพัฒนาชุมชน เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานเซ็นเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็จะนำแฟ้มไปให้ผอ.กอง ปลัด และนายกเซ็นเป็นลำดับต่อไป เมื่อนายกเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็จะนำเอกสาร กลับมาเก็บในแฟ้ม ซึ่งแฟ้มก็จะ แยกเป็นเรื่องต่างๆ เช่น แฟ้มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการ แฟ้มงานสงเคราะห์ แฟ้มงานส่งเสริมอาชีพเป็นต้น นอกจากนี้ดิฉันยังทำหน้าที่เดินเอกสารภายในสำนักงาน รับโทรศัพท์ ถ่ายเอกสารที่เจ้าหน้าที่มอบหมาย และยังช่วยงานกิจกรรมของกองสวัสดิการสังคม คือทำหน้าที่ ช่วยรับลงทะเบียนผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม เช่น กิจกรรมการอบรมการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจชุมชน กิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพกายใจผู้สูงวัยในชุมชนเป็นต้น และนอกจากนี้ดิฉันยังได้ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ยากไร้กับเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมอีกด้วย และดิฉัน ก็ได้รับเป็นตัวแทน ของสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุโขทัยไปอบรมเรื่องการออมและวินัยทางการเงิน ที่จังหวัดลำปางค่ะ
นะครับจากการทำงานเนาะท้องถิ่นนะครับทั้งในองค์กรทั้งทำเกี่ยวกับชุมชนนะครับหรือว่า ครอบครัวที่เป็นกำลังใจเราเนี่ยครับอยากถามน้องเมย์ว่าที่มาทำตรงนี้ครับมีความประทับใจอะไรบ้างพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ความประทับใจต่อหน่วยงานนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่มีความเป็นกันเอง ช่วยแนะนำช่วยสอนงานที่ดีทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ความประทับใจต่อชุมชนนะคะ ดิฉันได้พูดคุยได้พบปะผู้คนมากขึ้น จากที่ไม่ค่อยจะได้รู้จักใครก็ได้รู้จักผู้คนมากขึ้นค่ะ ส่วนความประทับใจต่อครอบครัวก็คือ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ได้ทำงานใกล้บ้านได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัวค่ะ
ทีนี้การทำงานนะครับจะทำให้มีประสิทธิภาพก็ย่อมมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะทีนี้อยากทราบว่าน้องเมย์มีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างครับ
ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะ ซึ่งโครงการนี้ทำให้ ดิฉันมีการออกกำลังกายมากขึ้น ดื่มน้ำมากขึ้น แล้วกินผักมากขึ้น ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืมอย่างเยี่ยมเลยครับแล้วทีนี้น้องมาทำงานอย่างนี้ได้ค่าตอบแทนเนาะทีนี้อยากทราบว่าน้องมีวิธีการจัดการเงินหรือว่าการเก็บออมยังไงบ้างครับ
เงินที่ได้จากการจ้างงานนะคะ ดิฉันก็จะเก็บออมทุกๆเดือนค่ะ โดยจะเป็นเงินฝากธนาคาร แล้วก็มีการซื้อสลากออมสินเป็นบางส่วนค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับทีนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าในเรื่องของจิตอาสานะครับการช่วยเหลือชุมชนนะครับทีนี้น้องเมย์นะครับก็เป็นคนที่มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยไปมีส่วนร่วมตลอดทีนี้อยากให้น้องเมย์เล่าว่ากิจกรรมที่ผ่านมานะครับเราได้ไป ร่วมกับชุมชนทำอะไรยังไงบ้างครับ
ดิฉันก็จะไปร่วมกับคนในชุมชนนะคะ ปลูกต้นไม้เพื่อให้พื้นที่ในชุมชนมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณวัด แล้วก็ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10 บาท ซึ่งดิฉันจะแบ่งออก เป็น2งวดนะคะ คืองวดละ6เดือนค่ะ
หากพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือว่าหน่วยงานนะครับ ได้ ส่งเสริมให้น้องได้ทำงานเนาะมีรายได้นะครับแล้วเราก็ ตำแหน่งบุคลากรที่ขาดเนี่ยน้องก็มาช่วยเติมเต็มในการทำหน้าที่นั้นทำให้งานคล่องตัวและสามารถเดินได้ นะครับแล้วก็ น้อง ทำให้มีรายได้นะครับในการใช้จ่ายของตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวด้วย แล้วก็ทำงานได้อยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ มีความภูมิใจในตัวเองและที่สำคัญทำให้ชุมชนนะครับหรือว่าคนที่ข้างนอกเห็นว่าคนพิการนะครับก็มีศักยภาพสามารถที่จะทำงานได้เหมือนคนปกติขอเพียงแค่โอกาสที่หยิบยื่นให้เหมือนกับที่บริษัทแคทแวนหยิบยื่นให้น้องนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทแคทแวนแมเนจเมนต์จำกัดที่ให้โอกาสน้องได้มีทุนนะครับในการรับค่าตอบแทนทำงานในแต่ละเดือนทำให้น้องสามารถที่จะ มีความภาคภูมิใจในตัวเองในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ